หนึ่งสองชะลอชะลอ
มันไม่ได้อ่ะมันเป็นไอ้นี่หมดเลยอ่ะ
รถตู้เห็นแล้ว
เอาเลยค่ะ
มีตู้อยู่หน้าศูนย์เก้าตู้เล็กๆท้องถิ่น หน้าว่างตลอดนะครับหกหกครับ
ตลอดครับว่างตลอดครับถึงแล้วครับ
โอเคครับขึ้นครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับขึ้นครับขึ้นผาโค้งเลยครับ
ตัววีขึ้นเขาอีกครั้งนะครับ จากจุดหกหกนะครับตอนนี้รถตู้เล็กน้ำตาลสวนกับหนึ่งครับรถตู้เล็กน้ำตาลสวนกับหนึ่งครับ
ไม่ทันโค้งแล้วคุณ
หนึ่งศูนย์รอสักครู่รอสักครู่
โค้งขวาแล้วขี่ดาวมาเลย
ขบวนรอสักครู่นะครับตู้เล็กน้ำตาลสวนกลับแล้วว่างยาวครับ
ตู้เล็กผ่านศูนย์เก้าครับ ตู้เล็กผ่านหนึ่งศูนย์เชิญครับ
กำลังผ่านนะครับกำลังผ่านผ่านไปแล้วครับ
แล้วว่างครับผ่านแล้วว่างยาวครับ
หลังตู้เล็กระว่างยาวตัดโค้งได้เลย
ต้นขบวนนะครับโค้งซ้ายนะครับตัว วี อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตัวยูเทิร์นเลยนะครับ
หนึ่งสองไหวไหมคลิกดาวมาเลยหนึ่งสองมาหน้าว่างหน้าว่าง
นะเอาไว้เขามีส่งอะไรให้
ฮะเก็บไปแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย เอามายงชิด
นี้นะครับ วายขวานะครับยูเทิร์นเลยนะครับวายขวายูเทิร์นเลยนะครับขึ้นเนินครับวายขวายูเทิร์นขึ้นเนินแล้วครับ
ไปแล้วด้านหน้าซ้ายนะครับจะเพิ่งแซงก็ได้
จากตัว V ซ้ายนะครับจากตัว V ซ้ายแล้ว V นะครับขวานะครับขึ้นเนินนะครับ
นะครับหนึ่งหกไม่มีสวน
V สวนนะครับ V ขวาขึ้นเนินนะครับ
โค้งไว้หนึ่งหนึ่ง ไม่มีสวนนะครับไม่มีสวนแต่ว่าข้างหน้าช้ามาก
ขึ้นเนินขึ้นเนินหนึ่งหนึ่งวีขวาขึ้นเนินแจ้งด้วย
ขวาขึ้นเนินนะครับ V ขวาขึ้นเนินนะครับ
ขบวนเลยตอนนี้ข้างหน้าช้ามาก
นะครับหนึ่งหนึ่ง V ขวาขึ้นเนินนะครับ
วีเลยครับหักขวาวีเลย เบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายเพื่อหักหักขวานะครับเบี่ยงซ้ายมานิดนึง เบี่ยงซ้ายนิดนึงเพื่อหักขวา แล้วอย่าขวาสุดนะครับมีก้อนหินอยู่บนถนน ขวาขึ้นมาแล้วคลิกดาวมาเลยคลิกดาวมา
มีซ้ายขึ้นเนินอีกครั้งนะครับต้นขบวนครับ
ด้านหน้ายังช้าอยู่นะครับด้านหน้ายังช้าอยู่
เอาบ๊วยดีกว่าค่ะเฮีย รู้สึกเหมือนขึ้นขึ้นไส้
เร็วนะครับเบรกนะครับรถหน้าเบรกนะครับชะลอความเร็วครับ
เราเบรกอยู่นะครับมอง
เอาบ๊วยแล้วก็ยังชั่ว
นกน้องๆในบนเนินรถอย่าจอดนะ บี เอ็ม อย่าจอดนะรถส่งขึ้นมานะชะงักกดทั้งขบวนนะอย่าจอดนะ